สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูฟ้านะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย ผักสดสะอาด วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของผัก ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆตอบด้วยนะคะ ผักอะไรเอ่ย ลำตัวขรุขระ มักจะรสขม ต้มจืดน่าชม หมูสับยัดไส้ ผักอะไรคะเด็กๆ คำตอบก็คือ มะระนั่นเอง มะระเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และนอกจากนี้ยังมีผักชนิดอื่นๆอีกที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ผักที่เรารับประทานเข้าไปมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยในการขับถ่าย และช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผักแต่ละชนิด แต่ละสีมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ผักสีเขียว สีเขียวที่อยู่ในผักมีสารที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ เต็มไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยในการต่อต้านโรคมะเร็ง ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ช่วยยับยั้งการเกิดริ้วรอยนะคะ นอกจากนี้การทานผักใบเขียวเป็นประจำ จะช่วยในการขับถ่าย ลดอาการท้องผูก เนื่องจากผักเหล่านี้มีกากใยสูงค่ะ และมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักด้วยนะคะ ผักสีแดง สารสีแดงในผักคือไลโคปีน และเบตาไซซีน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก ป้องกันโรคความจำเสื่อม ลดไขมันในเส้นเลือด นอกจากนี้ยังมีประโยชน์เรื่องผิวพรรณ ลดการเกิดสิว และทำให้รอยแผลเป็นจางลงได้อีกด้วย ผักสีเหลืองและสีส้ม ผักที่มีสีเหลือง สีเขียวอ่อนจะมีสารที่ชื่อว่าลูทีน ซึ่งมีประโยชน์โดยตรงกับดวงตา ช่วยป้องกันและชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาของเรานะคะ และยังช่วยพัฒนาการมองเห็นในเด็กเล็กได้อีกด้วย สำหรับผักสีส้ม จะมีสารเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ไขมันในเส้นเลือด ช่วยให้ผิวพรรณสดใส รักษาความชุ่มชื่นให้ผิว ลดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย และช่วยส่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ผักสีม่วง สารที่อยู่ในผักสีม่วงคือสารแอนโทไซยานิน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยทำลายสารที่ทำให้เกิดมะเร็งนะคะ ผักสีม่วงลดอัตราการเกิดโรคหัวใจ ยับยั้งอาการอาหารเป็นพิษ และช่วยบำรุงเส้นผมของเราให้เงางามอีกด้วยค่ะ ผักที่มีสีขาวจนถึงสีน้ำตาลอ่อน ผักชนิดนี้จะมีสารอาหารที่เรียกว่าแซนโทน ช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันโรคความดันโลหิต และช่วยลดอาการปวดตามข้อได้นะคะ หลังจากที่เรารู้จักประโยชน์ของผักทั้งห้าสีกันไปแล้ว ลองหันมาสังเกตสีสันที่มาพร้อมกับประโยชน์ และเด็กๆควรหันมาทานผักมากขึ้น เพราะจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง นอกจากนี้ต้องไม่ลืมเรื่องการล้างทำความสะอาดผักของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มาพบกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ